กลับมาในเบรกนี้เดี๋ยวจะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าเด็ด
ไป
ที่ไหน
อยู่แถวลาดพร้าว87 นั่นแหละครับ
87
โอ้โห ร้านไหนจะเผ็ดไม่เผ็ดไม่รู้
แต่
ร้านนี้เผ็ดมาก
เพราะก็ชื่อร้านไง
กินเผ็ด
ถูกค่ะ
อ่ะนี่ครับแต่ถ้าใครไม่กินเผ็ดก็บอกเขาได้นะ
ก็บอกได้อยู
เดี๋ยวเขาจะล่ดพริกลงให้หรือไม่ใส่ก็ได้เหมือนกัน
<laughs> ก็บอกได้
signature ของเขาคือน้ำซุปที่มันเข้มข้นเดินเข้าไปคุยกันยาวเลยสุภัสรา
ยังไง
ข้นใสข้นใส
<laughs> ไม่ใช่เขาหมายถึงน้ำข้นหรือน้ำใสไม่ได้หมายความว่าคนที่ไหน
อ่ะเขาบอกว่าน้ำซุปเขามันหอมกลมกล่อมครับราคาแต่ละชามนะเริ่มต้น25 บาทเองใครจะเชื่อไปจนถึง45หรือถ้าเป็นแบบว่าหม้อไฟคุณก็สั่งมาได้นั่นกากหมูโรยแบบนี้ถ้ามาเป็นหม้อไฟคุณเลือกเส้นเอาไว้แล้วคุณก็โรยกากหมูลงไปงี้เป็นทั้งเนื้อทั้งหมูได้หมดเลยแล้วมีเมนูทานเล่นหมูเตะมา
วิ่ง อ่ะ น่ากินมากอ่ะ เออได้สั่งมาเลย
ลูกชิ้นปิ้งไหม
เอามาอีก
อ่ะงั้นไปกันพิกัดร้านนะครับชื่อร้านกินเผ็ดก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ที่ซอยลาดพร้าว87แยก29เขาบอกงี้ที่ร้านมีที่จอดรถกว้างขวางให้บริการได้อย่างยอดเยี่ยมอ่ะปักหมุดใน Google ไปได้เลยและขอขอบคุณการรีวิวดีๆนี้นะครับจาก TikTok ที่ใช้ชื่อว่ากินเปื่อยเรื่อยครับ